ส่วนกลยุทธ์สู่ความสำเร็จของการบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานนะครับ การบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน School Based Management SBM เป็นกลยุทธ์การบริหารและการจัดการศึกษาที่มีการกระจายอำนาจ การตัดสินใจให้โรงเรียนเนี่ยค่อนข้างเบ็ดเสร็จ นับเป็นการบริหารจัดการที่ยึดโรงเรียนเป็นศูนย์กลาง เพราะว่าความสำเร็จหรือว่าล้มเหลวในการจัดการศึกษาที่แท้จริงก็ขึ้นอยู่กับโรงเรียนนะครับ ความสำเร็จของการกระจายอำนาจจากส่วนกลางไปสู่โรงเรียน จะทำให้โรงเรียนนั้นปรับเปลี่ยนสภาพไปสู่การบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน หรือการบริหารจัดการด้วยตนเองอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น มีความต้องการจำเป็นในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพ และก็คุณภาพความสามารถของบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานนะครับ กลยุทธ์สู่ความสำเร็จของ School Based Management หรือว่า SBM นะครับ ก็ประกอบไปด้วย 1. จะต้องสร้างความตระหนัก หรือความรู้ความเข้าใจใน School Based Management หรือว่า SBM ก่อนนะครับ 2. การพัฒนาวิชาชีพผู้บริหาร 3. การพัฒนาวิชาชีพครู 4. การมีวิสัยทัศน์ 5. การบริหารจัดการที่เป็นระบบ 6. พัฒนาการมีส่วนร่วมในเรื่องของการบริหารหลักสูตร 7. การพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศ 8. การมีวิธีคิดและวิธีปฏิบัติที่เป็นระบบ และ 9 นะครับ มีการให้รางวัลนะฮะ